สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่มีคนถามเข้ามาหลายครั้งมากเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเจ้า palette นี้นะคะ palette ของ Wet n Wild นี้นะคะที่มีคู่สีที่เป็นสีออกโทนชมพูม่วงแล้วก็โทนสีเขียวเขียวเทาเขียวดำเนี่ยนะคะก็เขาบอกว่าพี่คะสีที่มันอยู่ฝั่งนี้แต่งได้ไม่มีปัญหาแต่สีฝั่งนี้เนี่ยมันแต่งแล้วมันไม่แน่ใจว่าจะแต่งไงให้มันออกมายังไงแล้วมันโอนะคะวันนี้พิมก็เลยมาโชว์ให้ดูนะคะโดยที่พิมแต่งหลาย step เลยคือเริ่มแต่ว่าใช้สีเดียวใช้2สีใช้3สีแล้วก็บิวขึ้นมาจนกลายเป็นลุคแบบนี้นะคะวันนี้ก็ไม่ได้ใช้อายไลเนอร์ด้วยนะคะคือใช้สีที่เข้มที่สุดที่อยู่ตรงนี้ของเขานี่แหละค่ะอันล่างเนี่ย ในการเขียนเป็นอายไลเนอร์เบาๆนะคะให้มันดูฟุ้งๆไม่ได้แรงอะไรมากมายเพราะนั้นถ้าเกิดคุณอยากทราบว่าลุคนี้แต่งยังไงง่ายๆนะคะติดตามชมในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะวันนี้เรามาแต่งหน้าไปพร้อมๆกันเรื่อยๆสบายๆนะไม่ต้องคิดเยอะนะคะเผื่ออยากจะไปข้างนอกอะไรแต่ให้มันดูดีนิดนึงค่ะวันนี้เริ่มด้วยที่ primer นะคะหลายคนชอบถามมาพี่คะเครื่องสำอางมันสลิปสไลด์กระเด็นไหลออกจากใบหน้าไประหว่างวันนะคะพิมแนะนำว่าใช้เป็นพวก primer ที่เป็นเนื้อแบบเนี้ยก็ดีมาช่วยให้พวกรูขุมขนต่างๆดูแลดูตื้นขึ้นแล้วก็ลงเครื่องสำอางติดทนนานมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะพวก base makeup รองพื้น BB อะไรอย่างนี้ทั้งหลายสามารถลง primer ก่อนที่จะลงเหล่านั้นได้เลย ไม่ต้องลงหนามากนะคะลงบางๆก็พอสำหรับคุณที่แบบว่าเริ่มมีริ้วรอยอย่างเงี้ยอย่างพิมพ์เนี่ยใต้ตาแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าลง primer นะคะมันก็จะลงไปช่วยเหมือนกับอุดตรงนั้นไว้ก่อนแล้วให้มันดูตื้นขึ้นได้แต่แน่นอนนะคะถ้าเกิดคุณใช้ของพวกนี้เนี่ย ตอนเย็นกลับมาล้างเครื่องสำอางเนี่ยต้องล้างให้สะอาดเช่นกันนะคะเพราะพวกนี้มันก็ลงไปเกาะลึกเช่นกันค่ะเจ้า primer มันเริ่มเซ็ตเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้จะมาลองอะไรแปลกๆกันพิมก็ได้ลองใช้ไปแค่หนึ่งครั้งอันนี้จะเป็นแบบว่าเครื่องลงรองพื้นนะคะที่แบบสั่นๆสั่นๆอะไรเงี้ยพิมลองใช้ไปประมาณ2ครั้งนะคะแต่ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะเอามาลองใช้ไปด้วยกันก็คือกดปุ่มตรงนี้แล้วมันก็จะสั่น ได้ยินเสียงจืดไหมคะมันก็จะสั่นสั่นสั่นมันเป็นเงี้ยไปเรื่อยเพราะนั้นเดี๋ยวพิมเอา BB มาลงก่อนนะคะอันนี้เป็นของยี่ห้อโคเรียนดีๆอะไรเนี่ยแล้วมันก็จะมาในบริษัทเดียวกันนะคะชื่อว่า Jenny Must Have ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะตัวมันค่อนข้างเล็ก Jenny Must Have เนี่ยค่ะข้างล่างก็จะเป็นยี่ห้อโคเรียนดีๆเหมือนกันอันนี้ของพิมเนี่ยมันจะเป็นสี light pink นะคะก็คือลองดู ว่ามันจะยังไงมั่ง สีก็ไม่เข้มมากนะถ้าเกิดว่าคุณดูสีเทียบกับสีของ BB ครีมที่มันเคยอยู่บนฟองน้ำอยู่แล้วเนี่ยมันจะเข้มกว่าเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยสีมันจะอ่อนกว่าค่อนข้างเยอะเยอะทีเดียวเพราะนั้นเดี๋ยวพิมพ์ใช้วิธีแบบแตะๆบนใบหน้าก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มเปิดเครื่องทีเดียว เอาละเปิดแล้วนะคะ มันจะลงได้ดีกว่านิ้วมือจริงหรือไม่นะคะ พิมไม่ได้กดมากนะใช้วิธีแบบว่า วางลงไปแล้วก็แบบให้มันแนบกับผิวก็พอนะคะ จากที่รู้สึกตอนนี้รู้สึกเหมือนว่า จะต้องใช้เวลานานกว่าใช้มือแน่นอน แต่ความเรียบเนียนตรงหน้าผากเท่าที่สังเกตก็ใช้ได้นะคะไม่แย่ทีเดียว เรียกถ้าเกิดว่าใครมือใหม่อาจจะลองใช้นี่ก็ได้แต่พิมเท่าที่พิมรู้นี่ราคาเครื่องนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ น่าจะหลักพันได้ หรือเป็นเพราะ BB กับเครื่องมันไม่ค่อยซิงก์กัน รู้สึกเหมือนมัน กระจายไม่ค่อยดียังไงไม่รู้นะคะพิมไม่รู้กันหรือว่าเป็นเพราะตัวเองชอบวิธีการใช้นิ้วมากกว่า รู้สึกเหมือนไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยทักษะยังไม่ถึง ปื๊ดมานานแล้วยังไม่ค่อยเนียนเลยนะคะ ลองปิดเครื่องก่อนดีกว่า แล้ว เจ้านี่แหละแล้วเอามือ ค่อยๆลงต่อด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ก็เรียกว่าเครื่องก็ใช้ได้ถึงระดับหนึ่งช่วยเกลี่ย แต่สำหรับตัวพิมเองเนี่ยอาจจะเป็นด้วยความชินนะคะที่ปกติเนี่ยใช้มือลงมาตลอด เจ้า BB อันนี้ก็ใช้ได้นะเป็นสีชมพู ติดอยู่ตรงฝาเล็กน้อยนะคะ หลอดเล็กๆน่ารักนี่ค่ะขนาดบรรจุเท่าไหร่เนี่ย น่าจะสัก 10-15 ml อะไรแบบนี้นะคะคือเล็กๆพกพาไปไหนมาไหนได้ แต่เท่าที่เห็นนี่ตรงนี้ก็คือว่าไม่ได้ช่วยปกปิดแพนด้าเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากวันนี้ไม่รู้ไปทำอะไรมาตาช้ำเลือดช้ำหนองมากเลยพิมใช้ คอนซีลเลอร์ของ Nature Republic นะคะเป็น Photoshop 3D Concealer อันนี้มีร้านอยู่ที่เซ็นทรัลนะแต่วันนั้นพิมเดินไปดูที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็เขาก็บอกว่าของหมดคอนซีลเลอร์หมดค่ะอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาเข้ามาเพิ่มใหม่มาอะไรยังไงนะคะ ใครที่อยากได้อยากลองก็ไปลองเดินดูอันนี้พิมพ์ซื้อมาตอนที่ไปเกาหลี หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ย เมื่อกี้ระหว่างที่รอให้เจ้า BB มันเซ็ตเนี่ยนะคะพิมก็เอาดินสอเขียนคิ้วมาเขียนโดยที่ดินสอเขียนคิ้ววันนี้เนี่ยใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งที่แบบว่าได้มานานสักพักแล้วแต่ว่าไม่เคยเอามาใช้นะคะปรากฏสีมันค่อนข้างแดง <laughs> แต่ว่าพอเอาผมมา เสียงหายเอาผมมาเทียบ ผมก็แดงเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอายแชโดว์ฝุ่นนะคะที่มันเป็นแบบเซียวน้ำตาลน้ำตาลหน่อยมาทับอีกทีก็ได้ เพิ่งจะเปิดมาครั้งนี้นะคะสังเกตว่า กลิ่นเคยไหมเวลาที่แบบแต่ก่อนตอนเด็กๆเราใช้ดินสอสีกองกองสเตตเลอร์ตาม้าอะไรเงี้ยพอเปิดมาปุ๊บจะได้กลิ่นไม้ ที่เป็นเอกลักษณ์ของดินสอทั่วไป ดินสอเขียนคิ้วอันนี้มีกลิ่นแบบนั้นเลยนะคะแต่ว่าไอของ Dior ที่ใช้อะไม่มีนะก็แปลกดีเหมือนกันอาจจะใช้ไม้คนละพันคนละแบบนี้กันนะคะคิ้วแดงเนี่ยจะทำให้รู้สึกฝรั่ง
ถึงแม้ว่า
<laughs> แต่ว่าพิมรู้สึกว่าอย่าแดงมากกว่านะคะเพราะนั้นพิมใช้ อายแชโดว์ฝุ่นสีน้ำตาลนี้นะคะ ทาทับลงไปซะหน่อย เพื่อให้สีมันดูหมดลง นี้เรียกว่าเลือกสีคิ้วผิด คิดจนตัวตาย ออกไปข้างนอกเธอคิ้วแดงมาจากไหนเนี่ย เมื่อคืนกินน้ำแดงเยอะไปนิดนึงสีขึ้นคิ้วเลย พิมเชื่อว่าเดี๋ยวพอผ่านไประหว่างวันมันก็จะค่อยๆปรับตัวเองนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครที่ทนไม่ไหวจริงๆเอาไอ้พวกแบบ มาสคาร่าคิ้วอะไรพวกนี้นะคะมาลงช่วยได้ ปัดให้สีมันเปลี่ยนเข้มขึ้นนิดนึงตามที่ต้องการ จ้ะ จากนั้นวันนี้ ขอเซตแป้งลงไปที่ใบหน้าก่อนละกันนะคะวันนี้ผมก็จะใช้แป้งฝุ่นช่วงนี้ฮิตใช้แป้งฝุ่นมากคือกลับมา ชอบใช้แป้งฝุ่นอะไรประมาณนี้นะคะพิมก็ยังใช้อันเดิมอยู่นะคะแป้งของแม็ก พิมเข้าใจว่าแป้งฝุ่นนี้มันก็ไม่หมดง่ายๆเหมือนกันนะพิมใช้แป้งอะไรนี่มันหมดยากมากเลยมันไม่ค่อยจะแบบว่ากระดิกกระเดี้ยไปไหนนะคะพยายามที่จะคอยเอียงดูตรงเนี้ยตรงขอบเนี้ยตลอดเวลาหมดหรือยังจะได้ไปลองซื้ออันใหม่มาเห็นคนนู้นคนนี้เขาบอกอันนี้อันนี้ดีนะคะยังไม่หมดสักทีนะไม่หมดก็ไม่ได้ไปซื้อใหม่สักทีนะคะ ลงมาถึงลำคอด้วยเล็กน้อยนะบางทีเราลง BB น่าจะแบบขาวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะคอปล่อยให้ดำเลยมันก็กระไรอยู่ แล้วเวลาล้างเครื่องสำอางอย่าลืมล้างถึงคอนะไม่ใช่ล้าง <laughs> แค่ขอบกรอบหน้านะคะ เดี๋ยวมันจะโดดอย่างมาก เอาล่ะ ลงแป้งแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอแต่งหน้าเสร็จทั้งหมดแล้วถ้าอยากจะลงแป้งซ้ำอีกรอบก็ค่อยมาลงก็ยังได้นะคะสำหรับดวงตาวันนี้เนี่ยเป็นอย่างที่บอกมีคนร่ำร้องขอเข้ามาหลายคนมากนะคะโดยให้อยากให้ใช้ palette Wet n Wild อันนี้นะคะเบอร์ 738 Comfort Zone อันนี้นะคะตัวนี้เนี่ยมันยังไม่มีขายในเมืองไทยพิมพ์ได้มาจากร้านพี่ตุ๊กนะคะคือมือไว ร้านพี่ตุ๊กนี่ต้องบอกตรงๆใครมือไวสอยได้สอยมานะคะก็หลายๆคนบอกว่าสีที่อยู่ใน palette นี้นะคะมี2ด้านด้านเนี่ยพี่แต่งได้สีออกแบบว่าน้ำตาลชมพูอะไรอย่างนี้นะคะมีสีครีมนี้แต่งได้แต่ว่าข้างนี้มันเขียวๆอะไรแบบนี้ค่ะมันแต่งยากไม่รู้แต่งยังไงอะไรอย่างนี้นะคะถามมาหลายคนมากว่าอยากให้พิมลองแต่งให้ดูตัวพิมเองพิมก็แต่งนะไม่ได้แบบอะไรก็คือไม่คิดมากก็คือผสมผสมแล้วก็แต่งไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยวันนี้เดี๋ยวเรามาแต่งตาของเราด้วย palette นี้กันในฝั่งสีเขียวค่ะ
แต่งใกล้หนึ่งข้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะดูใกล้ๆหนึ่งไม่ได้ใช้อายไลเนอร์นะคะแล้วก็ไม่ได้ติดขนตาปลอมด้วย
คือว่าจะใช้สีเนี่ย ข้างนี้สีเขียวแล้วก็สีขาวสีครีมอันนี้นะคะในการลง ตรงใต้คิ้วก็คือว่าเดี๋ยวจะค่อยๆลงเป็น step แล้วจะค่อยๆบอกว่ามันจะหยุดที่ตรงไหนได้บ้างเพื่อจะให้มันเป็นแต่ละลุคนะคะอย่างแรกคือพิมจะใช้สีนี้ก่อนนะคะสีบนสุดเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะคะสีนี้เนี่ยพิมจะลงทั่วเปลือกตาเลย จะบอกว่าสีนี้เดี่ยวๆก็เป็นสีที่สวยใช้ได้อยู่แล้วด้วยตัวเองเลยนะคะคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณแบบแต่งหน้าไวๆรีบๆมากๆเอาสีนี้ลงปึ๊บเขียนอายไลเนอร์ชึบเสร็จเลย ได้เลยหนึ่งลุค เพราะว่ามันจะเป็นสีที่แบบประกายประกายนิดๆให้ดูแบบว่ามีเงาเป็นเงาแสงเงาของตรงดวงตาเนี่ยค่ะตรงเบ้าตานิดหน่อย มันก็จะดูแบบไม่แรงจนเกินไปเหมาะสำหรับกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รีบๆพิมทาขึ้นมาถึงตรงช่วงนี้เลยนะคะเพื่อให้มัน blend เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งแบบนี้กันด้วย ก็คือลากขึ้นมาสูงนิดนึง จากนั้น เปลี่ยนมาใช้แปรงอีกอันนึงนะคะพิมจะจุ่มลงในสีเขียวอ่อนอันนี้ โดยที่ถ้าเกิดว่าคุณแต่งอย่างนี้เสร็จแล้วแล้วก็เขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วบอกอุ้ยมันไม่พอขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะแนะนำว่าเพิ่มสีเขียวอ่อนนี้เข้าไปที่ ขอบตาล่าง ขึ้นอยู่กับว่าความมีเวลาและความอดทนในการแต่งหน้าในวันนั้นนะคะ บางทีรีบมากก็ขี้เกียจจะเปลี่ยนหรือขี้เกียจจะเติมสีแล้วนะคะก็คือสามารถแต่งแบบนี้ก็ได้แล้วก็ใส่อายไลเนอร์ข้างล่างด้วยนะคะคือข้างบนจะเป็นสีออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มีแบบแฟลชสีเขียวที่ข้างล่างแบบนี้นะคะเขียนอายไลเนอร์บัดขนตาไปได้เลยถ้าเกิดอยากจะเพิ่มอีก1 step ก็คือใช้เจ้าสีเขียวนี่เหมือนกันแหละค่ะแล้วก็ลงบนเปลือกตานะคะ ด้านบนทับเจ้าสีเทานี้ไปเลย พยายามลงให้ pigment ของสีมันเห็นนะคะเพราะว่าสีเทามันก็มีความเข้มข้นของมันสีเขียวอ่อนเนี่ยมันก็อย่างที่ชื่อมันบอกแหละเป็นสีเขียวอ่อนเพราะนั้นถ้าเกิดคุณลงไม่เยอะพอมันจะไม่เห็น เนื้อสีนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์คือแบบว่าเป็น hint ของสีเทาด้านในนะคะเพื่อให้มันมีเฉดของเบ้าตาแล้วก็เป็นดูเป็นออกแนวสีเขียวเผื่อวันไหนแต่งชุดสีเขียวๆใช่ไหมคะก็คือจะได้อันนี้ไปก็ เขียนอายไลเนอร์พกกลับบ้านไปได้เลยออกจากบ้านได้ จากนั้นนะคะถ้าอยากจะเพิ่มอีกระดับให้มันเป็นอะไรประมาณคล้ายๆอย่างนี้ เอาแปรงจุ่มลงในสีที่3นะคะสีที่เข้มขึ้นไปหน่อยก็ยังเป็นสีออกโทนเขียวแต่เป็นแบบ เขียวขี้ม้าดำอะไรอย่างนี้ <laughs> ชื่อไม่รู้จะเรียกยังไงดีเลยนะคะ พอแตะแล้วเคาะออกหน่อยเพราะว่า palette นี้สีมันเข้มมากนะคะ แล้วก็มาลงตรงช่วงหางตา ค่อยๆช้าๆเพิ่มเรื่อยๆได้แต่ถ้าเกิดลงเยอะเกินไปแล้วเอาออกลำบากค่ะ พิมจะลากขึ้นมาตามขอบแนวด้านบนนะคะเพื่อให้มันดูเป็นคล้ายๆกันเงี้ยคือให้มันเป็นแบบคัดเบ้านิดๆ เบาๆ มือเบาหน่อยนะคะ ถอยออกมามอง ถ้ายังอยากให้เข้มอีกก็เพิ่มสีเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะคะใจเย็นๆ ลงเข้ามาถึงตรงช่วงขอบตาอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็สามารถที่จะเขียนขอบตาแล้วไปข้างนอกได้เลยเช่นกันประมาณว่า เป็นงานตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่แบบไม่ถึงกับปาร์ตี้มากถ้าเกิดปาร์ตี้มากเดี๋ยวเรามาเพิ่มขอบตา จากนั้นถ้าเกิดอยากให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ให้ใช้แปรงที่มันเป็นแปรงหัวเล็กๆแบบนี้นะคะจุ่มลงในสีที่อยู่ล่างสุดอันนี้นะคะเป็นสีที่เข้มที่สุดของเซตนี้นะคะ แล้วก็ ลงที่ขอบตา ใช้แทนอายไลเนอร์ไปเลยค่ะถ้าเกิดคุณมีพวกแบบสเปรย์ประเภท Fix Plus หรืออะไรอย่างนี้ทั้งหลายนะคะที่มันเป็นสเปรย์เพื่อช่วยให้ ใช้อายแชโดว์แบบฝุ่นแทนแบบที่เป็นเนื้อครีมได้ ก็ใช้แบบนั้นก็ได้แต่เนื่องจากพี่ไม่มีพิมก็ใช้วิธีเนี่ยค่ะจุ่มๆลงไปนะคะหรือว่าจะเอาแปรงแตะน้ำนิดหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลงที่ช่วงขอบตา ก็จะดูเจ้มจนมากขึ้น รวมไปถึงขอบตาล่างด้วยนะคะจะได้เหมือนกันสองข้าง เอานิ้วนางวางนี้แล้วกดลงดึงลงนิดนึงเบาๆ มือจะได้นิ่งด้วยนะคะตอนที่ลงขอบตาล่าง เนื่องจากเราไม่ได้ใช้อายไลเนอร์มันก็จะดูคมขึ้นแบบอุ้ยมาสคาร่าตกก็จะดูคมขึ้นแบบเบลอๆเพราะว่า อายแชโดว์ฝุ่นมันจะไม่แบบว่าติดกับขอบตา เยอะเกินไปนะคะ ก็จะดูเข้มขึ้นไหมแต่แบบจะไม่ถึงกับเข้มดำเหมือนเวลาที่เราใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ เติมอีกนิด เป็นไงเรียบร้อยนะคะแทบจะเรียกว่า4สไตล์ทีเดียวมาสคาร่าตกไป <laughs> จากนั้นก็พิมพ์ก็ปัดขนตาล่างแล้วก็ปัดขนตาบนนะคะวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ ขนตาปลอมยังใช้มาสคาร่าอันโปรดอันเดิมนะคะ Fairy Dog แล้วก็ใช้ ที่ดัดขนตาธรรมดาเพราะนั้นเดี๋ยวพิมพ์ไปดัดขนตาปัดขนตาแป๊บนึงค่ะกลับมานะคะกับขนตาเรียบร้อยส่วนที่ยังขาดของดวงตานะคะก็คือการใช้สีไฮไลท์อันนี้นะคะในการลงที่ตรงช่วงใต้คิ้ว
เอาละค่ะ
พิมพ์ว่าเขาก็ถูกแล้วนะที่เขาให้สีไฮไลท์มาแค่อันเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมา2อันก็เยอะเกินเนาะยังไงมันก็อยู่ใน palette เดียวกันอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาลง2ช่อง พิมพ์ลงตรงช่วงใต้ตาตรงนี้ด้วยนิดนึง ตาดูสว่างมากขึ้นนะคะ อะไรก็ได้แบบว่าเป็น smoky สีเขียวสบายๆแต่ง่ายๆไม่ต้องใช้อายไลเนอร์ด้วยนะคะขัดเบ้าเบาๆอีกเช่นกันจากนั้นนะคะมาถึงแก้มวันนี้พิมใช้อันนี้นะคะ Laura Geller เป็น ชื่อของเขาคือ Blush and Brighten Apricot Berry นะคะสี Apricot Berry อันนี้ซื้อที่อเมริกานะคะน้องแนนเราทำ Makeup Swap กันแล้วก็น้องแนนเลือกอันนี้มาให้พิมนะคะ ก็จะไม่ shading ด้วยนะเพราะว่าใน palette นี้เนี่ยสีมันก็ค่อนข้างผสมน้ำตาลน้ำตาลชมพูชมพูอะไรอย่างนี้นะคะน่าที่จะแบบว่าช่วยในการแบบ ทำให้เกิดแสงเงาได้มากเพียงพออยู่แล้วนะคะ บางทีถ้าเกิดเจออะไรแบบนี้เนี่ยพิมแนะนำว่าแตะให้ทั่วๆทั่วแล้วก็เคาะออกตรงหลังมืออะไรอย่างนี้นะคะสีมันจะได้ผสมกันแบบ ทั่วถึงนิดนึงงั้นคุณไปจิ้มอยู่จุดเดียวยกเว้นแต่ว่าคุณอยากจะได้อย่างตรงนี้ถ้าเกิดพิมพยายามไปจิ้มตรงช่วงนี้มากก็จะได้สีออกน้ำตาลน้ำตาลถ้ามาลงตรงนี้มากๆก็จะได้สีออกชมพูค่ะแต่ว่าพิมก็ใช้วิธีแบบว่าแตะให้ทั่วกันแล้วก็มาลง ก็จะได้แบบออกประกายทองๆนิดๆชมพูชมพูอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้นลิปสติกนะคะก็ยังอยู่ในเซตเดียวกัน ของ Laura Geller เหมือนกันนะคะมาในแพ็กเกจเดียวกันเลยจะเป็นลิปสติกที่แบบ เป็นเนื้อครีมอยู่ใน palette แบบนี้ค่ะสีสีแล้วก็แบบไม่ได้แยกไม่ได้มีอะไรแยกจากกันด้วยนะคะใช้วิธีแบบเอาแปรงที่มีเนี่ย จุ่มลงไปเลย เลือกเลยเนาะจะเอาสีอะไรดี แต่งหน้าสีเขียวแบบนี้นะคะ เอาเป็นสีชมพูชมพูนี้แล้วกันเนาะ น่าจะพอได้ เป็นเนื้อครีมที่ดูตรงนี้เหมือนเนื้อจะแห้งๆด้านๆนะคะแต่พอทาขึ้นมาแล้วก็ชุ่มฉ่ำ ใครที่แบบว่าชอบช้อปปิ้งออนไลน์เมืองนอกนะคะลองดูใน Sephora Laura Geller เนี่ยคือจะมีใน Sephora หรือ ไปช็อปที่สิงคโปร์ก็จะมี Sephora ให้เลือกเช่นกันนะคะ ลองดูเผื่อเป็นอะไรที่แบบชอบถ้าชอบสีสไตล์นี้ สุดท้ายนะคะพิมคิดว่าพิมจะลงแป้งฝุ่นอีกสักหนึ่งรอบ เขย่าแป้งลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีมันหมดอ่ะเขย่ามาได้นิดหน่อย ใช้แป้งลงไปวนๆมาแล้วนะคะก่อสร้าง รีบแต่งดีกว่า เอาละค่ะลุคนี้ของพิมก็เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะคะพร้อมกับการก่อสร้างที่กำลังเริ่มขึ้นในแถวบ้านพิมนะคะวันนี้ถักเปียก้างปลาซะด้วยนะคะถักปลาอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะก็ลุคนี้แต่งไม่ยากเลยค่ะง่ายๆแล้วก็อย่างที่บอกคือวันนี้พิมแนะนำวิธีการใช้ด้านสีเขียวนี้นะคะให้ค่อยๆแต่งไปตาม step คุณจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ได้ง่ายมากๆเลยมันไม่ได้ยากมากเพียงแต่ว่าบางทีพอเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะต้องหลบเจ้าตัวสีเขียวที่มันเป็นสี bright ๆนิดนึงอย่างเช่นสีเขียวที่อยู่ตรงบนเปลือกตาเนี่ยค่ะให้มันหลบๆนิดนึงนะคะแล้วพอสีเข้มที่มันมาอยู่ตรงจุดอื่นเนี่ยมันเข้ามาปุ๊บมันก็จะดูแบบว่าไม่โดดมากจนเกินไปคือสามารถใส่เสื้อผ้าสีไหนมันก็ไม่ดูแบบโอ้ยตาเขียว <laughs> อะไรแบบนี้มาเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ